สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ ตลาดต้นไม้เลียบด่วนรามอินทรานะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราพามาดูนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแล้วก็มีต้นไม้อะไรใหม่ๆบ้างนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมดูนะครับเดี๋ยวตามมาเลยนะครับผม มาครับก็ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของไม้ดอกไม้ประดับนะครับก็จะมีพวก บานไม่รู้รวยแล้วก็ดอกไม้ เฟื่องฟ้าต่างๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมตรงจุดอื่นมาครับ ครับอย่างเช่นนะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของอ ดอกชบานะครับแล้วก็ดอกตรงนี้ดอกอะไรไม่รู้ สวยๆเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะมีดอกสีชมพูชมพูนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของหนวดฤาษีนะครับแต่ที่สำคัญเลยนะครับก็คือนะครับ ตอนนี้นะครับถนนนะครับทั้งสองข้างนะครับก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูตรงนี้ดีกว่า นะครับ ครับเรามาเริ่มต้นที่ร้านจินยูกรีนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกไม้ร่มนะครับที่ปลูกสามารถปลูกในร่มได้นะครับ ก็อย่างตรงนี้ทำงาช้างต้นใหญ่ๆเลยเห็นไหม ต้นใหญ่มากเลยนะครับ อวบๆอ้วนๆเลยนะครับ งาช้างเนี่ยขายกระถางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ยงาช้างต้นใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีดอกตัวนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็จะมีไผ่กวนอิมด้วยนะครับ นี่ครับไผ่กวนอิม กระถางนี้ก็จัดไว้สวยเนาะ มีมีมีอันนี้ใบเดียว น่ารักเหมือนกันนะครับ เนาะ นี่ครับแล้วก็จะมีพวกต้นไม้พวกนี้ครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีต้น วาสนานะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับอยู่ที่ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อย หกสิบบาทนะครับ มันก็จะมีเฟิร์นด้วยนะครับ เฟิร์นแล้วก็จะมีนี่เฟิร์น ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของกระถางด้วยนะครับ จะมีกระถางพลาสติกแล้วก็กระถางปูนนะครับแล้วก็จะมีพวกกาบมะพร้าวนะครับ หินโรยหน้าต่างๆนะครับมีปุ๋ยนะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้าครับก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับสวยนะ สีแดงๆนะครับอันนี้ก็อ่า อัญมณีเนี่ยต้นนี้นะครับอัญมณี ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สุขสมใจปองก็มีนะครับก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทเหมือนกันนะครับ นะครับมีเฟิร์นแล้วก็จะมีกวัก กวักมรกตด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีบันไดเก้าชั้นด้วยนะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ปะการังนะครับดอกไม้ดอกตรงนี้ก็สวยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ไอตัวอะไรนะ อันนี้กระถางละสามสิบห้าบาทนะครับ เนี่ยอันเล็กๆนี่น่ารักนะ นี่ โอเคครับ ก็ถ้าใครมาแถวเลียบด่วนก็มาดูได้นะครับ ตรงนี้ถนนทำเสร็จละสวยด้วยนะครับ ร้านต่อไปนะครับก็จะมีในส่วนของอ ต้นโกศลสวยๆเลยนี่ ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้ดอกสีม่วงๆสวยมากเลย อืม เดี๋ยวให้ดูครับดอกม่วงสวยเลยนะครับ ตรงด้านในนะครับก็จะมีในส่วนของโป๊ยเซียนด้วยนะครับแล้วก็ลิ้นมังกรแล้วก็ในส่วนของกวัก กวักดำกวักเขียวนะครับแล้วก็อัญมณี สีแดงนะครับตรงนี้ นี่ แล้วก็เพชรน้ำหนึ่งนะครับเพชรน้ำหนึ่งก็มีนะครับนี่ หลักทรัพย์ก็มีต้นใหญ่ๆเลยนะครับไม่ ด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นเฟิร์นเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้เดี๋ยว ภูหลักก็มีนะครับภูหลักต้นใหญ่ๆเลย นี่ครับภูหลัก ก็เดี๋ยวเราลองไปดูตรงด้านอื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีส้มจี๊ดด้วยนะ นี่ ส้มจี๊ดนะครับนอกจาก ขายต้นไม้แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของ อะไรนะน้ำพุครับนี่ ตรงด้านหน้านะครับก็จะเป็นน้ำพุอันเล็กๆนะครับเนี่ย เออสวยเนาะ น้ำพุสวยเหมือนกันนะครับนี่ ครับ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของ นี่มีดอกยี่โถแล้วก็ดอกเข็มแล้วก็ เฟื่องฟ้านะครับเฟื่องฟ้าสวยๆเลยนะครับ นี่แล้วมีดอกสีเหลืองๆด้วย นี่ โอเคครับ นี่ครับร้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของส้มจี๊ดแล้วก็จะมี อันนี้ด้วยนะครับนางฟ้านะครับอันนี้ยัง ทำยังไม่เสร็จนะครับยังมีอุ๊ยยังมีหินอยู่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา จะเข้าไปดูไหมเข้าไปดูก็ได้ อันนี้ก็จะมีในส่วนของอ่า ดอกไม้สวยๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่เลย ให้ดูนะครับ สวยเนาะถ้าโดนแดดแล้วสีสวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นดอกพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะมีดอกไม้สวยๆนี่ สวยนะครับ นี่สนต้นสน สนบอมเนี่ยสองร้อยยี่สิบบาทนะ นี่ สนทรายมูลก็สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันแล้วก็มีพุทธสุภโชคด้วยนะครับแล้วก็จะมีสนฉัตร สนฉัตรเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ มีสนมังกรด้วยนะครับสนมังกรต้นใหญ่ๆก็ หกร้อยห้าสิบบาท นะ นี่อันนี้อะไรเนี่ย ลาเวนเดอร์นะครับโอ้ยลาเวนเดอร์สวยมาก ต้นสวยมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีสนใบขนุน เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่น ต่อกันเลยครับ นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของ เอ่อมีโรสแมรี่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของดิน นะครับ ดินหิน กาบมะพร้าวนะครับแล้วก็จะมี ต้นโกศลต้นโกศลเสียใบเสียอ่อนเนี่ย สวยนะครับร้อยแปดสิบบาทเอง ใบสวยๆเลยอันนี้ก็สวยนะนี่ นะครับต้นไม้ร้านนี้สวยครับ มีมีดอกหน้าวัวด้วยนะครับ อันนี้ดอกหน้าวัวสวยๆเลย อันนี้ต้นละสามสิบห้านะครับสามสิบห้าบาทนะสีเขียวเดียวยี่สิบห้าบาทนะครับ ร้านนี้ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูตรงร้านอื่นกันต่อดีกว่า ส่วนร้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ เอ่อ ผัด ผักกะเพราโหระพานะครับแล้วก็จะมีดอกไม้ เนี่ยครับคุณนายตื่นสายอันนี้เป็น เป็นหลักเลยนะนี่ ให้ดูนี่ เออทำแบบนี้ก็สวยนะครับนี่ ก็จะมีดอกไม้ตรงนี้สวยนะครับ แล้วก็ นี่ อันนี้จะเป็นต้นต้นไผ่นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูพืชผักสวนครัวนะครับ มีต้นมะละกอด้วยนะครับนี่ต้นมะละกอ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอ่าต้นอะไรจำเป็นชื่อไม่ได้ อันนี้นี่ผักสวนครัวบ้านเรานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของ กวักดำด้วยนะ แล้วก็จะมีสนด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีต้นไม้ มอนสล่าอยู่ด้านในนะครับนี่มอนสล่าด่าง แล้วก็จะมีเฟิร์นด้วยนะครับ อ่ะ นี่ครับ ครับ ก็กำลังจัดร้านอยู่นะครับ เอาต้นไม้มาตากแดดนะครับ อาบแดด ครับ อันนี้ก็จะมี ในส่วนของ โรสแมรี่นะครับอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยๆเลย อันนี้ก็ สวยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของดินขายด้วยนะครับ แล้วก็มาต่อร้านนี้นะครับร้านนี้วันนี้ไม่เปิดนะครับน่าจะหยุดนะครับนี่ มีดอกไม้สวยๆเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีพวกดินต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาเดินดูด้านด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของน้ำพุนะครับ แล้วก็หิน นะครับ เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับ นี่น้ำพุ สวยๆเลย นะครับโอ้ อันนี้ก็สวย นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงตรง จุดอื่นกันต่อดีกว่าครับ ครับร้านนี้นะครับก็จะมี ดอกไม้ ขายด้วยนะครับแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเน้นเป็นกระถางมากกว่านะครับนะครับอันนี้ดอกไม้ อย่างเงี้ยครับ ไม้ดอกไม้ประดับสวยๆสีสวยๆสีสวยมากเลย นี่ มีดอกมีต้นมะลิด้วยนะครับ แล้วก็จะมีต้นนี้สวยๆแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ต้นใบใหญ่ๆเลย นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระถางนะครับกระถางปูน เดี๋ยวพอผมขอไปดูกระถางปูนนิดนึงนะครับ นี่ กระถางปูนใบใหญ่ๆสวยๆเลย เนาะ เออ กลมๆสวยๆใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงจุดอื่นกันต่อดีกว่านะครับ ครับ ร้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของพืชผักสวนครัวเหมือนกันนะ ครับแล้วก็จะมีพริกเนี่ยพริกแล้วก็พริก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 อันนี้พริกชี้มาเชียว แล้วก็จะมีในส่วนของต้นโกศลนี่ แล้วก็เฟื่องฟ้านะครับ แล้วก็มีต้นมะเขือด้วยนะครับ จะมีดอกสีขาวๆนะครับ ด้านในก็มีนะครับก็จะเป็น หนวดฤาษีต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีไทรใบสักด้วย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ โอ้ยอันนี้ก็จะมีดอกคุณนายตื่นสายแล้วก็ชวนชมนะครับ ด้านหน้าร้านนะครับ แล้วก็จะมีบอนสีนะครับ แล้วก็จะมีมี ต้นนี้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีดอกกล้วยไม้สวยๆเลยนี่ ดอกสีแบบสวยมากเลยครับ ผมว่าเนี่ย เออสีม่วงหรือว่าสีแดงเนี่ย สวยมากเลยนะ อันนี้ก็จะขายเป็นกระถางนะครับ ดอกไม้ในกระถางนี่สวยเหมือนกันนะครับ กล้วยไม้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วน อันนี้ดอกกล้วยไม้ดอกเล็กๆนะครับ นี่ แล้วก็จะมีในส่วนของดอกบัวนะครับ นี่ให้ดูตรงนี้อ้าว สวยไหมครับใบมันร่วงไปละเหลือแต่ฝักนะครับ แล้วก็จะมีอ่าอะไรนะ อ่างบัวด้วยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่า อะไรนะดินต่างๆนะครับ ดินแล้วก็ กาบมะพร้าวต่างๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตรง จุดอื่นกันดีกว่านะครับ ครับร้านนี้ก็จะมีในส่วนของดินนะครับแล้วก็ดินปลูกบัวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ อดอกบัวจัดจำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ดาวเรืองด้วยดาวเรืองสีแบบสีเหลืองสวยๆเลย อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูดอกบัวสีม่วงๆนะครับ นี่ดอกบัวม่วงๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ดอกบัวสีขาวแล้วก็ดอกชมพูนะครับ อันนี้ก็จะมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านในนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ผู้ผักพืชผักสวนครัวนะครับ ก็จะมีโหระพากะเพรานะครับ แล้วก็ตะไคร้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีส้มจี๊ดนะครับ ส้มจี๊ดแล้วก็ตรงนี้จะมีดอกไม้สวยๆนี่ นะครับแล้วก็จะมีโรสแมรี่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคุณนายตื่นสายนะ เออจัดสวนสวยเลยนะครับนี่ ฝั่งซ้ายมือก็จะมีในส่วนของดอกเข็ม ดอกเข็มดอกใหญ่ๆเลย นะครับ แล้วก็ดอกไม้อ่า อันนี้โป๊ยเซียนนะครับโป๊ยเซียนดอกใหญ่ๆเลย นี่แล้วก็จะมีด้านหน้าก็จะมีต้นโกศลนะครับ ว้าว จะ แล้วก็ด้านในก็จะมีในส่วนของ ยางอินเดียนะครับนี่ ยางอินเดียสวยๆนะครับจัดสวนสวยเลยนะครับร้านนี้ นี่ครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับผมส่วนตรงนี้นะครับ นอกจากจะมีในส่วนของอ่าดอกไม้แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่ากระถางปูนต่างๆปูนอ่ากระถางปูนปูนเผา อะไรนะเขาเรียกว่าเครื่องปั้นดินเผาดินเผาต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกระถางด้านในเนาะให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้สวยๆนะครับ โดนแดดมาแล้วสวยเลย เนี่ยสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเดินดูกระถางด้านในนะครับ นี่กระถางด้านใน ก็จะมีในส่วนของดินเผานะครับ กระถางดินเผา มีใบเล็กใบใหญ่นะครับอันนู้นอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขวามือก็จะเป็นดินเผาใบเล็กๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปูนเปื่อยนะครับ ปูนเปื่อยเปื่อย แล้วก็ด้านบนก็จะมีน้องตุ๊กตานะครับ สวยๆเลย นี่ แล้วก็จะมีกระถางพลาสติกด้วยนะครับครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของกระถางตรงนี้นี่มีฉลอมครอบไปด้วย สวยนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่างบัวนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตรงจุดอื่นกันต่อดีกว่าครับผม ครับ นอกจากจะมีในส่วนของอ่ากระถางแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ๋ย แล้วก็เมล็ดพันธุ์ต่างๆนะ นี่ครับ มีกรรไกรด้วย มีปุ๋ยแล้วก็มีดินต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระถางนะครับ แล้วก็จะมีพวกดินปลูกต่างๆ แล้วก็มีกระถางพลาสติกใบใสๆด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง นี่ก็จะมีดอกไม้ครับผม ครับ ไปไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่าต้นสนสนใบสักเอ้ยสายใบสักอืมครับผม แล้วก็จะมีเฟิร์นด้วยนะครับ เฟิร์นแล้วก็จะมีในส่วนของมอนซาร่านี่มอนซาร่าด่างนะครับ ให้ดูใบด่างครับไปไปดูตรงจุดอื่นดีกันดีกว่าครับผม ครับนี่ครับเราได้ให้ดูมุมไกลๆนะครับ ก็ตรงขวามือนะครับขวามือของเรานะครับ ก็จะมีร้านขายดอกไม้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ทำถนนเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายจะยังอ่ายังไม่มีนะครับเดี๋ยวเราพาไปเดินตรงอ่าอีกฝั่งหนึ่งด้านถนน ถนนติดถนนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราพาไปเดินดูนะครับว่า มีอ่าต้นไม้หรือว่า กระถางอะไร ใหม่ๆบ้างนะครับ เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงด้านถนนใหญ่ครับผม ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะมีในส่วนของ ต้นอ่ามะละกอด้วยนะครับ ร้านนี้ก็ กำลังอ่า ซ่อมแซมหลังคาอยู่นะครับ นี่ครับก็จะมีในส่วนของอ่าต้นไม้แล้วก็กระถาง แล้วก็ต้นโกศลนะครับ กำลังซ่อมแซมหลังคาอยู่ยัง ไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็ มีในส่วนของอ่ากระถางนะครับ กระถางสวยๆเลยนะครับแล้วก็จะมี กระถางมะพร้าวด้วยนะครับด้านบนเห็นไหม ที่แขวนต่างๆนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของกระถาง นะครับ นี่ กระถางปูนเปลือยนะครับ แล้วก็ กระถางสวยๆตรงนี้ครับ นี่ให้ดูนะครับกระถาง ใบละสองร้อย สองร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ เอ่อเดี๋ยวเราพาทะลุไปด้าน ด้านนอกเลยดีกว่านะครับ อันนี้ครับก็จะมีในส่วนของกระถางเคลือบเงาสวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำพุนะครับนี่ กระถางน้ำพุ น่ารักน่ารักนะครับน้อง กระถางน้ำพุสวยอยู่เหมือนกันนะ ผมว่า สวยเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับเราเดินมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมีในส่วนของกระถางนะครับกระถางพวก ดินเผาแล้วก็กระถางพลาสติกนะครับแล้วก็เอ่อเนี่ยครับ มีไอตัวที่เอ่อ พรวนดินนะครับนี่แล้วก็จะเป็นกระถาง ตรงนี้ก็เป็นกระถางอ่างบัวนะครับ แล้วก็มีกระถางลายมังกรด้วยนะครับด้านใน เนี่ยนู่นนะครับแล้วก็ นอกจากกระถางแล้วก็จะมีในส่วนของดอกกล้วยไม้สวยๆนะครับ ดอกกล้วยไม้ลาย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 สีชมพูนะครับสีขาวก็สวยนะครับดอกสวย อันนี้ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้สีเหลืองๆเนาะ นี่ครับสวยนะผมว่า ผมว่า มันก็สวยของมันนะครับในรูปแบบของมันนะ แต่ละต้นนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีกระถางในส่วนของ กระถางพลาสติกนะครับแล้วก็กระถาง ดินเผานะครับแล้วก็จะมีกาบมะพร้าวนะครับตัวนี้ขุยมะพร้าวต่างๆนี้ เห็นไหม แล้วก็จะมีดินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี อ่าก็จะมีต้นโกศล ต้นเล็กๆนะครับแล้วก็ ด้านบนก็จะมีในส่วนของอ่ากล้วยไม้เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูดอกสีม่วงๆนะครับ ดอกสีม่วงๆนี้ก็สวยนะครับ ครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเฟิร์นแล้วก็มีกวักมรกตนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ ขายกระถางเหมือนกันนะครับ ไม้มงคลนะครับร้านไม้มงคลก็จะมี กระถาง ออมชมพูต้นนี้สวยเลยนะครับ สวยนะครับออมชมพูสวยมากอันนี้ก็สวย ครับ เดี๋ยวลองมามาดูตรง ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีในส่วนของชวนชมนะครับ แล้วก็มีดอกไม้สวยๆนะครับชวนชม กลีบดอกนะจะเป็นสีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วน ด้านในขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ๋ยดินนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับมีดินนะครับแล้วก็มีกระถางแล้วก็จะมีร้านนี้ก็จะมีในส่วนของไทรใบสักนะครับ แล้วก็มีดอกชบาชมพูนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็นะ ก็จะมีดินนะครับ แล้วก็ตัวแขวนๆอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ ตรงอันนี้จะอยู่ด้านด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าถนนเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีต้นโกศลสวยนะ ต้นโกศลต้นนี้สวยนะครับ ครับแล้วก็จะมีเดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของอ่าดินเหมือนกันนะครับดินแล้วก็พวกกาบมะพร้าวต่างๆนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของอ่าดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบเดี๋ยวให้ดูดอกกุหลาบใกล้ๆนะครับ ก็จะมีดอกกุหลาบ ดอกเล็กๆนะครับ ก็จะมีดอกมะลิด้วยนะครับแล้วก็จะมีชวนชมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหนวดฤาษีนะครับ แล้วก็พุทธสุภโชคก็มีนะครับพุทธสุภโชค ชบาก็มีนะครับชบาดอกนี้สวย ดอกสีแดงนะครับแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นดอกสีส้มๆนะครับ ดอกสีส้มก็สวยนะนี่ โอ้สวยนะ ครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ดอกยี่โถด้วยนะครับดอกยี่โถ ดอกยี่โถสีชมพูเลย เป็นพวงเลยนะครับเป็นพวงเป็นพวง แล้วก็ ด้านหน้านะครับ เนี่ย ดอกแดง สวยๆพุทธซ้อนนะครับต้นดอกพุทธซ้อนแล้วก็ ใบใบสักแล้วก็หนวดฤาษีนะครับนี่ แล้วก็จะมีเฟิร์นด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงอ่าซอย ประดิษฐ์มนูธรรมยี่สิบเจ็ดเลยนะครับตรง ทางที่เราเลี้ยวเข้ามานะครับอันนี้ร้านเขาจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับนี่ ก็จะมีดอกทองอุไรด้วยนะครับ ครับ ไป นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับจนยาวไปถึงนู้นครับนี่ครับก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าทางเข้านะครับถ้าเราเลี้ยวเข้ามาในในซอยอ่าประดิษฐ์มนูธรรมยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับ ถนนทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ฝั่งซ้ายมือซ้ายมือยังยังไม่มีร้านอะไรมานะครับแต่ตรงนี้ขวามือเนี่ยก็คืออ่าร้านเขาอ่า ขายประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ นี่ครับเดี๋ยวเราพาเดินดูตรงด้านหน้านิดนึงนะครับ อืม โอเคครับเดี๋ยว ครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับด้านหน้า ด้านหน้า ของฝั่งฝั่งไหนอะฝั่งซอยนี้แต่เมื่อกี้เราไปถ่ายด้านหน้าติดถนนไปมามาแล้วนะครับก็ส่วนด้านหลังก็แล้วกันด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็จะมีดาวเรืองดอกมะลิต่างๆนะครับ นี่ อันนี้ก็สวยนะ อืม แล้วก็ นะ ก็จะมีส้มจีนด้วยนะครับ แล้วก็ตรงด้านนี้นะครับก็จะมี เอ่อเหมือนกันเดินเข้ามาก็จะมีในส่วนของพืชพืชผักสวนครัวนะไม่ว่าจะเป็นผักอ่าโหระพานะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคุณนายตื่นสายนะครับไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อ นี่ครับ ต้นไม้อ่าต้นไม้ต้นสนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่เลย นี่เดี๋ยวให้ดูดอกบัวนะครับ ดอกบัวสวยๆนะครับ มีทั้งบานและไม่บานนะครับเดี๋ยวให้ดูไอ้ไอ้ไม่บานก่อนดอกนี้นะครับสวยนะ เอออันนี้ก็บานแล้วนะครับ ว้าวอันนี้ยังไม่บานนะครับดอกตุมๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีดอกบัวแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ให้ดูดอกสีม่วง ยังแจ่มครับ อันนี้ก็ สวย นะครับ โอเคครับผม ไปครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากช่อง Mee pha teaw ไว้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับแล้ว กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่าก็ วันนี้ก็สงกรานต์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับก็ให้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าได้เจ็บได้ไข้ได้ป่วยนะครับ นะครับขอให้นำสิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตนะครับแล้วก็ มีความสุขในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอ ให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม